โครงสร้างหลักนะครับทำเป็นโครงปูนเปลือยไว้นะครับแล้วก็ด้านล่างโล่งทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าต้องการให้เราติดเป็นไฟ LED นะครับอยู่ใต้ตู้นะครับเป็นไฟ LED แบบเส้นยาวแบบนี้นะครับแล้วก็ สวัสดีครับผมต้อง Smile Kitchen นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวชุดครัวกันน้ำกันปลวก 100% นะครับที่นี่เป็นบ้านลูกค้านะครับอยู่ที่สายไหมลำลูกกาคลอง 3นะครับผมเดี๋ยวไปชมฟังก์ชันภายในกันนะครับ สำหรับในส่วนของครัวชุดนี้นะครับผมโครงสร้างหลักนะครับทำเป็นโครงปูนเปลือยไว้นะครับแล้วก็ด้านล่างโล่งทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของโครงตู้บิ้วอินชุดนี้นะครับผมภายในนะครับเราจะใช้เป็นโครงพลาสวูดหนา15มิลนะครับเป็นผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยนะครับผมตัวนี้จะเป็นพลาสวูดที่มีความหนาแน่นและมีความแข็งแรงสามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับผมทำงานเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพในการกันน้ำกันปลวก 100% นะครับในส่วนหน้าบานเราจะใช้เป็นพลาสวูดหนา18มิลนะครับผมภายในหน้าบานเราจะปิดลามิเนตนะครับตัวนี้จะใช้เป็นลามิเนตสีขาวธรรมดานะครับงานของเรานะครับเราจะปิดลามิเนต2ด้านนะครับในส่วนหน้าบานเพื่อเสริมความแข็งแรงให้ตัวหน้าบานนะครับไม่ทำให้หน้าบานโก่งงอง่ายนะครับผมในส่วนของลามิเนตภายนอกนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าชอบเป็นลามิเนตผิวเงา gloss แบบนี้นะครับหรือว่าเป็นลามิเนตสีธรรมดานะครับหรือจะเป็นลามิเนตลายไม้นะครับลายไม้แนวมินิมอลที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ สำหรับในส่วนของดีไซน์ตู้นะครับตัวแรกตัวนี้จะเป็นตู้สูงนะครับตัวนี้ความสูงฝ้าอยู่ที่ 3 เมตรนะครับผมทางทีมออกแบบของเราก็จะทำการออกแบบมีซีลฝ้าปิดข้างบนอยู่ที่ 40 เซนนะครับผมการที่เราใช้ซีลฝ้าชุดนี้อยู่ที่ 40 เซนนะครับเนื่องจากว่าให้ล้อไปกับตัวแผ่นปิดตัวเหนือวงกบหน้าต่างตัวนี้ด้วยนะครับผมเพื่อให้สวยงามนะครับแล้วก็ตู้ชุดนี้นะครับลูกค้าซื้อเป็นเตาอบแบบบิ้วอินนะครับแล้วก็เป็นไมโครเวฟแบบบิ้วอินนะครับเตรียมไว้ให้หน้างานนะครับให้ทางทีมช่างเราติดตั้งเข้าไปเลยนะครับผมเตาอบและไมโครเวฟชุดนี้นะครับทางทีมช่างเราทำการเดินเบรกเกอร์นะครับแยกไว้ที่ผนังด้านข้างแบบนี้นะครับผมเป็นการฝังเจาะเข้าไปเลยเนื่องจากผนังบ้านหลังนี้นะครับใช้เป็นอิฐมวลเบานะครับผมก็จะทำการเจาะฝังได้ง่ายดายแบบนี้นะครับผมด้านล่างสุดตัวนี้เราดีไซน์เป็นลิ้นชัก2ตัวนะครับผมความสูงลิ้นชักอยู่ที่ประมาณ20เซนนะครับผมรางก็จะเป็นรางลูกปืนเหล็กนะครับตัวนี้เป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับ แล้วก็ในส่วนของเหนือตัวไมโครเวฟนะครับตัวนี้จะดีไซน์เป็นบานยกนะครับ ข้างบนนะครับตัวนี้เราจะเป็นบานกดกระเด้งภายในจะมี 1 ชั้นแบ่งเป็น2ช่องบนล่างนะครับชั้นตัวนี้เป็นพลาสวูดนะครับสามารถถอดรางน้ำได้เลยนะครับแล้วก็มีขาปุ่มรับชั้นนะครับปรับระดับได้3ระดับนะครับผม บานเป็นกดกระเด้งนะครับ สำหรับในส่วนของ space ถัดมาตรงนี้นะครับเป็นส่วนของเตาแก๊สและฮูดที่ดูดควันนะครับผมบานแรกนะครับตัวนี้เราดีไซน์เป็นบานเก็บถังแก๊สนะครับผมเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นโครงปูนเดิมนะครับเราจะมีแผ่นปิดโครงปูนครับความสูงของแผ่นปิดอยู่ที่ประมาณ13เซนนะครับผมแล้วก็มีการปูท็อปหินเข้าไปหนาอีก2เซนนะครับทับโครงปูนลงไปเลยนะครับผมทำให้ความสูงตรงนี้นะครับจะวางถังแก๊ส15โลของปตท.ได้พอดีนะครับทาง Smile Kitchen เราจะดีไซน์เป็นถาดติดล้อนะครับเพื่อวางถังแก๊สนะครับผมสไลด์เข้าออกง่ายได้นะครับง่ายได้ต่อการเปลี่ยนถังแก๊สเลยนะครับผมส่วนหน้าบานนะครับผมเราดีไซน์เป็นบานเพ่ไม่มีมือจับนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการมีมือจับนะครับสามารถแจ้งความต้องการกับทางทีมออกแบบของ Smile Kitchen เราได้นะครับผมให้ทางเราจัดหาซื้อมาให้หรือว่าลูกค้าจะจัดหาซื้อมาแล้วเตรียมไว้ให้ช่างติดตั้งได้เลยนะครับผมสำหรับในส่วนของบานพับนะครับภายในเราใช้เป็นบานพับแบบสแตนเลส304ไม่เป็นสนิมนะครับเป็นบาน soft close นะครับ ในส่วนของพื้นที่ถัดมาตรงนี้นะครับผมเราดีไซน์เป็นกล่องลิ้นชักวางขวดนะครับผมมีความกว้างอยู่ที่ 20 เซนนะครับลิ้นชักล่างนะครับตัวนี้เราจะสามารถวางเป็นขวดซอสหรือขวดน้ำมันที่มีความสูงได้นะครับผมลิ้นชักบนตัวนี้นะครับจะสามารถวางขวดโหลเล็กๆเป็นเครื่องปรุงนะครับได้นะครับรางที่ใช้จะเป็นรางลูกปืนเหล็กรับข้างแบบ soft close นะครับผม ในส่วนของพื้นที่ถัดมานะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของเตาแก๊ส2หัวนะครับผมภายใต้เตาแก๊สนะครับชุดนี้เราจะดีไซน์เป็นตู้บานคู่นะครับแล้วก็จะมีแผ่นกั้นกลางตัวนี้นะครับการที่เราดีไซน์มีแผ่นกั้นกลางตรงนี้เพื่อลด space ของตัวชั้นนะครับความกว้างของชั้นตัวนี้จะอยู่ที่ 45 เซนนะครับผมซึ่งจะทำให้ชั้นรับน้ำหนักได้ดีวางของหนักได้นะครับไม่ทำให้ชั้นโก่งงอง่ายนะครับผมชั้นก็สามารถถอดล้างน้ำแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับผมเพราะว่าเป็นพลาสวูดกันน้ำกันปลวกนะครับผมบานเป็นบาน soft close นะครับ สำหรับในส่วนของบานขวามือสุดนะครับในฝั่งของเตาแก๊สตรงนี้นะครับเราดีไซน์เป็นบานเข้ามุมนะครับผมภายในเราจะทำเป็นชั้น 1 ชั้นนะครับเข้ามุม corner ด้านในลูกค้าสามารถเก็บของที่ไม่ได้ใช้บ่อย และมีชิ้นใหญ่ได้นะครับผมเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่ใช้สอยภายในนะครับบานตัวนี้เป็น soft close เช่นเดียวกันนะครับ มาชมในส่วนของฝั่งอ่างซิงค์ล้างจานฝั่งนี้นะครับบานแรกนะครับซ้ายมือสุดนะครับผมตัวนี้เราดีไซน์เป็น 1 บานมี 1 ชั้นนะครับแบ่งเป็น 2 ช่องบนล่าง แล้วก็ตัวชั้นสามารถถอดล้างน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับผมบานเป็น soft close นะครับผม พื้นที่ถัดมาตรงนี้เราดีไซน์เป็นลิ้นชักนะครับ3ชุดนะครับผม ตัวนี้ทางทีมงาน Smile Kitchen เราก็จะแถมนะครับผมเป็นถาดพลาสติกใส่ช้อนให้ลูกค้านะครับผมลิ้นชักที่เห็นอยู่นี่เราดีไซน์เป็น 2 ฝั่งขนาดเท่ากันนะครับความกว้างลิ้นชักอยู่ที่ประมาณ 40 เซนนะครับผมเท่ากันเลยนะครับผมรางเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับ ก็ในส่วนของตรงกลางหน้าต่างตรงนี้นะครับผมจะเป็นพื้นที่สำหรับวางอ่างซิงค์ล้างจานนะครับผมสำหรับตำแหน่งของเตาแก๊สแล้วก็อ่างซิงค์ล้างจานนะครับผมลูกค้าทำการให้ช่างที่ทำโครงปูนนะครับเจาะเป็นบล็อกเอาไว้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะครับผมทางทีมงานออกแบบของ Smile Kitchen เราเลยต้องออกแบบตามพื้นที่ที่มีอยู่แล้วนะครับโดย based on ที่ตัวอ่างซิงค์นะครับตำแหน่งอ่างซิงค์แล้วก็ตำแหน่งเตาเป็นเกณฑ์นะครับใต้อ่างนะครับตัวนี้ภายในเป็นโครงพลาสวูดกันน้ำบวก 100% เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็น้ำรั่วน้ำซึมน้ำท่วมไม่เป็นไรนะครับภายในนะครับทางทีมงานช่าง Smile Kitchen เราก็จะต่อท่อน้ำดีน้ำทิ้งให้ทางลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับบานเป็นบาน soft close นะครับ ข้างอ่างตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเช่นเดียวกันกับฝั่งซ้ายมือนะครับเพราะว่าเป็นดีไซน์ที่ทำให้ดูเป็นร้านและใช้งานง่ายนะครับผมสวยงามนะครับมีถาดพลาสติกใส่ช้อนแถมให้อีกหนึ่งชุดนะครับผมรางเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close เช่นเดียวกันนะครับ บานถัดมาบานสุดท้ายขวามือนะครับตัวนี้ก็จะดีไซน์เป็นบานเปิดเข้ามุมนะครับตัวนี้สามารถเก็บของที่ไม่ใช้บ่อยนะครับมีชิ้นใหญ่ได้เลยนะครับชั้นสามารถถอดล้างน้ำได้ปรับระดับได้3ระดับเช่นเดียวกันนะครับผมบานเป็น soft close นะครับ ในส่วนของตู้ฝั่งขวามือนะครับเนื่องจากว่าครัวชุดนี้ออกแบบเป็นตัว U นะครับผมขวามือตัวนี้นะครับจะมีพื้นที่เหลืออยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับผมทีมออกแบบของ Smile Kitchen เราก็จะออกแบบเป็นตู้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร แล้วก็แบ่งครึ่งตรงกลางมีกั้นกลางให้เหลือพื้นที่อยู่ที่ 50 เซนนะครับผมเพื่อให้ชั้นตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้ดีนะครับไม่โก่งงอง่ายนะครับผมชั้นสามารถถอดล้างน้ำได้แล้วก็ปรับระดับได้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมบานเป็นบาน soft close นะครับ ชมในส่วนของตู้แขวนผนังด้านบนนะครับผมทั้งหมดนะครับตรงนี้ซ้ายมือสุดตรงข้าง hood ที่ดูดควันนะครับบานแรกตัวนี้เราจะดีไซน์เป็นบานยกนะครับการที่เราดีไซน์บานยกตัวนี้จะทำให้ลูกค้าสามารถเก็บของที่ชิ้นเล็กๆได้นะครับผมแล้วก็ใช้บ่อยได้นะครับผม ซึ่งจะไม่ต้องใช้บันไดนะครับในส่วนของชั้นแรกแต่ตู้ด้านบนนะครับผมจะดีไซน์เป็นบานคู่เป็นบานกดกระเด้งนะครับสามารถหยิบของได้นะครับสำหรับคนที่มีความสูงระดับหนึ่งเลยนะครับผมได้แค่ชั้นแรกนะครับส่วนชั้นบนถัดไปนะครับก็อาจจะเก็บของที่ไม่ใช้บ่อยแล้วอาจต้องใช้เป็นบันไดหน่อยนะครับภายในเราดีไซน์เป็นมี1ชั้นแบ่งเป็น2ช่องบนล่างนะครับผมแล้วก็มีแผ่นกั้นกลางเพื่อลด space ไม่ให้ชั้นยาวจนเกินไปจะทำให้แข็งแรงนะครับในการวางของนะครับผมบานเป็นบานกดกระเด้งนะครับ สำหรับในส่วนของตู้ครอบฮูดที่ดูดควันชุดนี้นะครับผมลูกค้าเตรียมมาให้ทางทีมงานช่างเราเจาะติดตั้งให้หน้างานนะครับผมเป็นแบบทรงสามเหลี่ยมเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนตู้ครอบฮูดนะครับเราดีไซน์เป็นบานกดกระเด้งนะครับผมภายในก็จะมีกล่องครอบตัวปล่องฮูดตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีชั้นให้ตามพื้นที่ซ้ายขวาตรงนี้นะครับผมเพื่อให้ไม่เสียพื้นที่ใช้สอยนะครับสามารถวางของเล็กได้เลยนะครับชั้นสามารถถอดน้ำได้แล้วก็มีขาปรับระดับได้นะครับผมสำหรับในส่วนของที่ดูดควันตัวนี้นะครับจะมีการเจาะตัวหน้ากากกันแมลงที่ผนังฝั่งเดียวกับตัวที่ติดตั้งฮูดนี้เลยนะครับแล้วก็จะเจาะดูดออกมาด้านนอกของตัวอาคารบ้านหลังนี้นะครับผมบานเป็นบานกดกระเด้งนะครับ ชมในส่วนของบานถัดมานะครับผมตรงนี้ดีไซน์เป็นบานเดี่ยวนะครับแล้วก็จะมีชั้นแบ่งเป็น2ชั้นมี3ช่องนะครับชั้นสามารถถอดล้างน้ำได้ปรับระดับได้3ระดับเช่นเดียวกันนะครับ เป็นบาน soft close นะครับ ถัดมานะครับบานนี้ก็จะเป็นบานเดี่ยวสูงเช่นเดียวกันนะครับมีชั้น2ชั้นแล้วก็จะออกแบบให้เป็นเข้ามุม corner สามารถเก็บของได้นะครับผมมีชั้นปรับระดับ3ระดับนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็น3ช่องนะครับผมตัวนี้ก็บาน soft close เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับบานกั้นหน้าต่างฝั่งนี้นะครับเราดีไซน์เป็นบานกดกระเด้งคู่นะครับด้านบนนะครับผมแล้วก็ด้านล่างจะเป็นบานยกนะครับสามารถเก็บของได้นะครับผมมีข้อศอกรับนะครับผมเป็น soft close มีแผ่นกั้นกลางนะครับผมเพื่อลด space ของตัวชั้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ชั้นสามารถถอดล้างน้ำได้แล้วก็มีขาปุ่มรับชั้นเช่นเดียวกันเลยนะครับ บานเป็นกดกระเด้งนะครับผมสำหรับพื้นที่เหนือหน้าต่างตรงนี้นะครับผมที่เห็นเป็นกล่องซีลฝ้าปิดอยู่นะครับเนื่องจากลูกค้าต้องการให้เราทำการเดินไฟ LED นะครับรอบเลยนะครับผมตัวนี้ต้องทำเป็นไฟ OU นะครับก็เลยต้องทำเป็นแผ่นไม้ปิดไว้นะครับผมจะไม่ได้มีเป็นตู้เก็บของนะครับผมบานถัดมานะครับผมหน้าต่างฝั่งขวานะครับตัวนี้ข้างบนก็จะดีไซน์เป็นบานกดกระเด้งดีไซน์จะคล้ายๆกับฝั่งซ้ายมือเลยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมก็เป็นบานยกแบบนี้นะครับเก็บของได้สะดวกสบายนะครับบานเป็น soft close นะครับ สำหรับบานถัดมานะครับผมบานนี้จะเป็นบานใหญ่นะครับความกว้างอยู่ที่ 45 เซนนะครับผมแล้วก็จะเป็นบานเข้ามุม corner ด้านในนะครับตัวนี้จะมีชั้นปรับระดับได้ 2 ชั้นนะครับผมแบ่งเป็น 3 ช่องแล้วก็ถอดล้างน้ำได้ปรับระดับได้เก็บของมุม corner ด้านในได้นะครับไม่เสียพื้นที่ใช้สอยนะครับผมบานเป็น soft close นะครับ สำหรับในส่วนของบานสุดท้ายนะครับผมขวามือฝั่งนี้นะครับตัวล่างเป็นบานยกนะครับมีข้อศอกรับ2ข้างนะครับผมเป็น soft close ข้างบนดีไซน์เป็นบานกดกระเด้งครับผมมีแผ่นกั้นกลางครับเนื่องจากตัวนี้จะมีพื้นที่กว้างอยู่ที่ประมาณ90เซนนะครับให้เหลือพื้นที่อยู่ที่45เซนเพื่อให้ตัวชั้นนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ดีปรับระดับได้3ระดับแล้วก็ถอดล้างน้ำได้เช่นเดียวกันทั้งหมดนะครับผมบานเป็นบานกดกระเด้งนะครับ สำหรับในส่วนของท็อปหินนะครับผมชุดนี้นะครับจะทำการปูทับโครงปูนเข้าไปนะครับผมหินที่ลูกค้าเลือกใช้ชุดนี้จะใช้เป็นหินสังเคราะห์สีขาวคริสตัลไวท์นะครับผมในส่วนของท็อปหินนะครับที่ทาง Smile Kitchen เราแนะนำให้ทางลูกค้านะครับก็จะมีอยู่3แบบนะครับแบบแรกจะเป็นหินแกรนิตดำอินเดียนะครับแบบที่2จะเป็นหินแกรนิตดำเกล็ดทองนะครับผมแล้วก็แบบที่3นะครับจะเป็นหินสังเคราะห์สีขาวคริสตัลไวท์ตัวนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดนี้นะครับครัวเป็นตัว U นะครับผมก็เลยใช้หินอยู่ที่3แผ่นนะครับผมแผ่นแรกนะครับอยู่ฝั่งเตาฝั่งนี้นะครับผมจะมีความยาวอยู่ที่2เมตร80เซนเลยนะครับผมตัวนี้จะยาวมาสุดผนังฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีบัวความสูงอยู่ที่5เซนเป็นมาตรฐานของ Smile Kitchen เราตอนนี้นะครับแผ่นที่2นะครับฝั่งนี้จะมีความกว้างเต็มที่นะครับจากผนังซ้ายถึงผนังขวาอยู่ที่3เมตร90เซนนะครับแต่เราจะหักความลึกของตัวท็อป2ฝั่งตัวนี้ออกไปข้างละ60เซนนะครับก็จะเหลือแผ่นหินที่เจาะอ่างตรงนี้นะครับอยู่ที่ความยาวอยู่ที่2เมตร70เซนนะครับผมในส่วนของแผ่นที่3นะครับฝั่งนี้จะมีความยาวของหินอยู่ที่เมตร75เซนนะครับผมต่อกัน3แผ่นจะมีรอยต่อทั้งหมด3รอยต่อนะครับผมแต่ที่เห็นเป็นเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ทางทีมช่างเราจะทำการเจียที่ขอบด้านหน้านะครับผมให้เงาเหมือนกับผิวด้านบนของท็อปหินเลยนะครับผมสวยงามเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของแผ่นกันเปื้อนนะครับที่ผนังชุดนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นแผ่นไวนิลนะครับให้ทางทีมงานของ Smile Kitchen เราจัดหามาแล้วก็ปูติดตั้งให้ทางลูกค้านะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับไม่ชอบแผ่นไวนิลลายหินแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกเป็นปูกระเบื้องได้นะครับผมโดยจัดหากระเบื้องปูนกาวยาแนวเตรียมไว้ให้ทางทีมช่างติดตั้งของ Smile Kitchen เราหน้างานได้นะครับทางทีมช่างเราจะปูติดตั้งให้แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการปูติดตั้งนะครับลูกค้าก็สามารถคุยกับทางทีมช่างได้เลยนะครับผมที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผมชุดนี้นะครับลูกค้าต้องการให้เราติดเป็นไฟ LED นะครับอยู่ใต้ตู้นะครับเป็นไฟ LED แบบเส้นยาวแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่รางฝังเข้าไปใต้ท้องตู้นะครับแล้วก็วิ่งรอบเป็นตัว U หน้าต่างแบบนี้ด้วยเลยนะครับผมสวิตช์เราจะฝังที่ผนังนะครับผมปิดเปิดแบบนี้นะครับ สำหรับไฟ LED ชุดนี้นะครับผมลูกค้าเลือกใช้เป็นสี cool white นะครับผมสีของไฟ LED นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับมีทั้งหมด3สีนะครับผมมีสี cool white day white แล้วก็มีสี warm white นะครับผมลูกค้าเลือกได้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจบริการจากทาง Smile Kitchen เรานะครับผมนอกเหนือจากชุดครัวกันน้ำกันปลวก 100% ที่เราผลิตณตอนนี้นะครับผมยังรับบิ้วอินในส่วนอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบิวตู้เสื้อผ้า walk-in closet ตู้วางทีวีตู้วางหนังสือตู้รองเท้ากันน้ำกันปลวกหรือว่าจะเป็นโซฟาหรือว่าเตียงนอนลูกค้าก็สามารถออเดอร์ตามแบบหรือขนาดที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหาวัสดุที่มีคุณสมบัติในการกันน้ำกันปลวก 100% นะครับผมหรือตัดสินใจใช้วัสดุแบบไหนไม่ได้นะครับสามารถโทรมาปรึกษากับทางผมต้อง Smile Kitchen ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับผมตรวจวัดหน้างานให้ฟรีนะครับประเมินราคาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสนใจยังไง inbox เข้ามาสอบถามผมโดยตรงเลยนะครับผมต้อง Smile Kitchen นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ